Let's push to P1 t ุ r e e two one push to P1 p u s ุ push push to P1 push to P1 push to P1 push together ลองโดนดุนตกลองโดนดัตกลองเขาดัตกลองเขาดัตกไหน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 ทำทำทำบูไดทำประเด็นพินวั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 นยุสการเดียนยุสการเดียนโอเคนี่แค่พินโฟนะนี่แค่พินโฟนะทุกคนนี่แค่พินโฟนะนี่แค่พินโฟนะ three two one go pinto go กมาจากแข้ง

ทีมันีมันพีมันพมันเมาตได้เข้ามาไม่ได้แตมันทจวกนพีมัน้พีมีมันวูดมันนับีมวันแขนเปิดปั๊บเปิดวั๊บปั๊บปั๊ัีเอนีเอสพีมันีเอสีันีวันดับดับััีีอทีมีมันดับคูนมีดับคูมัูมีดับคูมีดีูีอนตั้งีิงเนี้ยัอนตั้นี่โคจับโับไนท์ไน

ดได้ดอยดีใจอภัหลือหลนอานทเนีได้ดไไมเอพะใีมโฟพุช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 วอล์ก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 

กีบอดิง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 ทำมายทำมายทำมายบูสตชูบีนวันบูสต์ชูบีนวันกลายดิดิเด็ดชูบีนวัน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 โบร์บีนวันโบร์บีนวันทรีทรวันบูสต์ชูบีนวันสกิปแท่งสกิปแท่งสกิปแท่งบูสต์ชูบีนวัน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 อินนอร์เดอะไทเกอร์อินน Go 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 push push push. Pudai go A1 and A2. Rejoin the fight. Rejoin the fight. We can do this. Go, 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 push push push. King 1 King 1. I'm, dying, I'm, coming, I'm coming. Let's go. Let's go. Let's go. King 1 King 8. 1 King, one, king

ดับดันดทีมนกกกสอสวยอเคกลรดี้รดี้รดี้จบจูบจบีูเรดีรดี okay. Okay. Arizona, ้รด <Okay. Nice. S 2> ี <im> ้อนพุชพุชพุชจูบีจูบจูีติกสติ๊กสิ๊กสตกสติรกจดจูดดรูดดจน์ออทงอ่ะลอออปออแารอบรก่อนารอบรอนแงอรแงอร แทงมันอยู between, donc, ่ตัวหวชิ้ปดลปล่อยไว้ก่อนเอาล็อล็อก่อนไหนไ i นไหน c ช็อกพุทช็อกพุทช็อกเกย์ดีเออทมัอตัิเยอะมากออกจากแทงมาก่อนออกจากแทงมาก่อนออกจากแทงมาก่อนตกแทงตะก้แทตก้แทงช็อช็อช็อทช็อช็อช็อีอีต่อีเกตอตอ

คีโพดิงค <Agre ALLY. S 1> ีโพดิงผมผมไม่เติมเดี๋ยวมไเติมโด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 ใครตายไปเติใครตายไปเติมิบาดิาดิบวันกูเอวันกูได้กูได้โกเอวันแอนไอเอฟโโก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 โโแอมคอมมิ่งแอมคอมมิ่งแอมคอมมิ่งคูโพดิงนะยูเลู่เล่โดิงจูเลนโพดิงูเล่ตนูเล่ได้โพดิงโพดิงง วันนะท้วันนะ้วันโคกาเอาทวันนะทวันเขา็เอทวันเรื่อยๆนะพุชอพุชพุสวยครับทุกคนสวยสววยทวันทวันเล่เขาต่อทวันเรื่อยๆโอเคโอเควีวพุชจิทีพุชิทีไล่หน้าไล่หน้าโอเคทีวันพุชพุชพชิทีพุชิทีก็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 กพุชุดกต้พชุดกตพุชดพุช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 

พูดชูพินโฟนะพินโฟนะรู้ได้พินโฟมาคิดทั้งอะพูดชูพินโฟชูชูวันพูดชูพินโฟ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 ไล่แนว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 ไลนานว holding holding oding, holding am c o ม i n g am c o m i ม g h o l d i ดิ้งโฮ i ิ g holding โ o ด d i n g พินโฟพินโฟได้ได้ b อ s พินโฟอ่ะพินวันพินโฟอ่พินวัน Stik video pati, stik video pati. end out, end out, stik kilo pati. Tut, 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 tut. Semua, semua, semua. Lima, lima biji, lima biji. Go, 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 กูทิ้งสิกูทิ้งสิอ่าทิ้งโฟบีโฟบีโฟบีทิ้งเต้ทิ้งโฟเต้ทิ้งโฟโฟบีโฟบีโฟทิ้งโฟแต่ทิ้งโฟแต่ทิ้งโฟแต่ทิ้งโฟอ่าผมว่าลีโก้ดีกว่าอืมจังใช่ไหมจังจังแล้วครับจังแล้วจังแล้วจังมากครับโอเคโอเคลีโก้ลีโก้ปิ้งสิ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 โอเคไกด์ดอสดอนโก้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 ลีโก้ปิ้งสิลีโก้ปิ้งสิลีโก้ปิ้ง

Olina, come on, come on. มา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 เิ่มมาพิ่าเมมาพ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 มงกิ้งิาปิซมาแทงเตรียมเวอนะาเมมาที่เสเตรียมเรมาตรียมนะอ๊ะมรดีเรดดี้มรดดีมาปิงซิิางซิกเมาดีรมาเวอ์วอามุาลงมุฟช้ามาลทเกร์มแทงเกิร์มแทงเกอร์มารดี้ทูบั๊กท uh, ี ปั๊บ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 ัั๊บปั๊บะบาโอเคพุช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 ทูโพุชทูโีทูวันพุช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 บีพบีพุบีพุบีอ่อะไทออะไทพุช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 อปเมปเมปเมูันดรอจั๊จบจั๊บัวยบสับยครับ เติมไปเติมไปเติมไปตไปเติมเอ่อเ่นบอเป็นไงบ้างรายงานด้วยนะจลางย่งยังเล่นอยู่ครับเล่นอยู่เล่นอยู่เกาะเกโกดีอยเดอะไฟดีอยเดอะไฟดีอจเดอะไฟ้ตาย้ตาเกากาเดีอจเดอะไฟดีอจไฟดีอยไฟ A1 A2 A1 A2 เอ d น o กพินวันเกาะเกแปดนาทีนะซัมอนเนอร์เตรียมตัวนะซัมอนเนอร์ห้านาทีขอสังเกตนอกโซนไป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 โกโกกก ฟังนะครับฟังนะฟันะโอเคโอเครีกบิ้ิกซิกซิรีูบิ้งสิกแบ็กแบบย้อนได้ได้ได้อผมต้องเลเซอนตอนจังหวัดหส์มาไปนะกเออแบ็แบ็้าซิแบ็กรีิ้งซแบ็กริ้ิแบ็ รนไนะ้นได้เห็กน,นาทีใช่ไหมผมจะรีมันอมอยู่หอยมากมานผมรีรีจุดจุมาเกได้ไหมโอเคปจุดเลแดี๋ยวเกิดจุดหนึ่งขึ้นมาเลยรอนะรอนะรอนะเอารเซอร์ใช้ไปแล้วนะหรือให้สับัอนเกตใช้ไปแล้วหรอที่มีเ่ใช่ใช่ ไม่มีอยู่เลวโอเคโอเคอาตอจะรกั ready, mascara, ่อนี้ไ้มรัจะเกียงนี้แต่หมทะเกีรเรดีเรดี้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 ทงเกอร์เรดี้ทังเกอร์เรดี้ ไคเจออะไรที่ไคเจออะไรี่ไว้์าไคลขาดอยู่เลยอินไวทพีเอ็นเออยู่เลยที่ติดอินไวทเลยโอเคเรดี้นะเรดี้เรดี้เรดี้โอเคมู๊มมู๊มมู๊มสโลมู๊มสโลมู๊มสโลมู๊มมู๊มมู๊มเมนบอลมู๊มเมนบอลเมนบอลปู๊มมู๊มมู๊มสโลมู๊มสโลมู๊มแทงแทงโอเคทงบัฟแทงัฟแทงบัฟโอเคพุชพุชพุชพุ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 ชเมนบอุชเมนบอุชพุชพุชพุชนเบอพุ ปั๊บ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 ับเตรียมเตรียมดรามีดที่ t ู o e d r ดรเมีด drop ดรเมี o p ดามีด drop ดรเมีด d r o ดเมีด drop ดรเมีด drop ดเมีดุดเกตุ้ชเกตุดุุุชูนโฟชูนโฟชูเาติอยู่หน้าทางเท้าเข้าไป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 เุ้าุุุปนโฟเปนเป็นทํามองเกตแทํามอเกตทซมอเกตทซมอเกต เทม่เกตไก่เาม่อนเกตเทคซมอนเทคซมอนเทคซมอนนกกกพินโกินโกอโกิโกทำทำทำมอนเกตซมอนเกตซมอนเกตซมอนเกตยูแคนยูดการเดียนนะยูการเดียนะตอนปอ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามาเวิ่เข้ามาเข้เทคทิวันไกทิ้วันวันิวันโกทิิวันทวันที่

ดอนดอนสตาร์แอปิ้นดอนสตร์แอิโฟดอนดอนเกตโชดอนเกตโชโกวินวันโกวินวันเีสมารเกตีสมานเกตวัดวัดัครตายกดวัดสมอรเกตเทเลพอร์ตูกสมาเกตใครตายอ่ะกูดายเทเลพอร์ตัสมารเกตไ้หน้าไ้หน้าโ o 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 go g go p ีุ่ชิุชิเ็ที่เที่คีปุชิีชิ

กูได้รีจอยเลยไปโกเอวันเอชูเอวันเอชูเอ็มพีวันเลสโซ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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาคิมไพร์อิงไพร์อิงไก่โซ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  เอหนึ dying, minute, right? ่งเอสองเอสามหนึ่งหหนึ่นึ่งหน่งหนึ่งหนึ่ีหน่งห่น่่น่ ชุดีครบแล้วไปเติมเลยไปเติมเลยตอนนี้ชุดีครบ let's go let's go creator let's go creator do your best do your best don t worry don t worry don t worry do your best minutes, uh, 50 minutes อ่า5 minutes let's go let's go get more kill get more kill guy get more kill get more kill get more kill อ่าจ้ำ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 สลิงสลิงสลิง สักิทิสกิทิวันสักิิวันสลิ่งลินมาลิงขึ้นมาลิ่งคลินมาสะกิดทิวันสกวันพุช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 ี้พุชชงีพุชชงีพุชิเยียลวะทุกคน จัจัจ t t เยอะจริงไม่เยอะหรอกเขาเขาตึงด้วแต่ละคนเน่าจะของพร้อม